สิ่งที่เจ้าบ่าวเปิดได้ นั่นคือตัวแกงมัสมั่นแสดงถึงความมันมีความเผ็ดซ่อนอยู่ และก็ความหวานที่กลมกล่อม ถือเป็นความอุดมสมบูรณ์ สลับกับทางเจ้าสาวในการเปิดตัวนะคะ ภาชนะต่อมา สิ่งที่เจ้าสาวเปิดได้เป็นตัวนะคะเหนียวพร้อมกับตัวนะคะ หม้อแกงเขาบอกว่าบ้านนี้ได้กินเหนียวแล้วหรือยังแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์เหนียวเป็นอะไรที่ทานแล้วก็จะนะคะอยู่ท้องค่อนข้างนานและที่สำคัญเป็นสัญลักษณ์ของการออกเรือนด้วยเจ้าบ่าวเปิดตัวสำรับต่อมาค่ะ สิ่งที่เจ้าบ่าวเปิดได้เป็นข้าวนั่นหมายความว่าอุดมสมบูรณ์บ้านนี้จะอยู่กินกันเจ้าบ่าวจะทำหน้าที่เป็นคนหาข้าวปลาอาหารมาเสิร์ฟให้กับเจ้าสาวค่ะถูกไหมคะเจ้าสาว <laughs> เจ้าสาวเปิดตัวนะคะสำรับต่อมาค่ะ สิ่งที่เจ้าสาวเปิดได้มาเป็นผักค่ะนะคะนอกเหนือจากตัวโปรตีนต่างๆแล้วหลักของตัวธัญพืชนะคะผักนี้ก็สำคัญลูกเนียงลูกตอมาครบเลยนะคะลำดับต่อจากนั้นเจ้าบ่าวค่ะเจ้าบ่าวเปิดเจอเป็นตัวขาหมูค่ะเน้นเป็นคากิอย่างดีแสดงถึงความสมบูรณ์ด้วยเช่นกันเชิญค่ะเจ้าสาว เจ้าสาวเปิดมาเจอแกงส้มเช้าแกงส้มเที่ยงแกงส้มเย็นก็แกงส้มเผ็ดร้อนจัดจ้านแบบคนใต้นะคะนัยยะถึงความอุดมสมบูรณ์และเจ้าบ่าวเปิดมาเจอ น้ำฉันทายน้ำพริกเจ้าบ่าวเป็นคนคงไว้ซึ่งความแซ่บค่ะบ้านนี้ถ้าถามว่าใครแซ่บที่สุดเขาคงจะเป็นเจ้าบ่าวเพราะในถาดนี้น้ำพริกแซ่บที่สุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวคะจะได้บรรจงป้อนข้าวเจ้าสาวถือว่าเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าภาพเจ้าสาวเองเลือกที่จะป้อนข้าวให้กับเจ้าบ่าวเชิญเจ้าสาวเองได้ป้อนข้าวให้กับเจ้าบ่าวในเวลานี้ค่ะ เจ้าสาวเป็นคนป้อนนิดป้อนหน่อยมากส่วนเจ้าบ่าวเองถ้าพูดได้จะบอกว่าขอคำโตๆอ้าวที่รักอร่อยไหมเจ้าบ่าวต้องบอกด้วยอร่อยจังเลยเธอ มันช่างแซ่บเหมือนเธอเลย ขออีกหนึ่งคำได้ไหมมีของเผ็ดละเผื่อว่ากับแกล้มอะไรเพิ่มเติม เจ้าสาวเลือกขาหมูค่ะ เธอบรรจงตักขาหมูขึ้นมาทุกคนก็รอลุ้นไปพร้อมเธอเมื่อเธอได้ขาหมูขึ้นมาเธอช้อนขึ้นมาเจ้าบ่าวด้วยความตกใจเพราะเนื้อขาวพังๆผสมกับข้าวเล็กน้อยเจ้าบ่าวขอกดไลค์สุดยอดถูกใจมากเลยเธอ และบรรจงป้อน สุดยอดค่ะ เจ้าสาวอยากทานอะไรคะที่รักเดี๋ยวพี่จะดูแลน้องเอง พี่เลือกที่จะตักนะคะเป็นเมนูมัสมั่นหมู พี่รู้ ว่าเธอเองเป็นคนนะคะชอบในเรื่องของตัวเนื้อหมูเป็นคนเจริญอาหาร เจ้าสาวมือป้อนเบาๆเพื่อนๆมาลุ้นเออต่อปุ้ยปุ้ย ป้อนอ้าว เพื่อนๆมาลุ้นได้นะคะตอนนี้เขากำลังหยอกล้อกันเขากินข้าวมื้อแรก เวลาถือว่ากำลังดียังไม่ 11 โมงค่ะเดี๋ยวออกไปหลังน้ำสังให้กับทุกท่านแขกทุกท่านก็อิ่มละให้บ่าวสาวได้อิ่มด้วยนะ ทานตามความเหมาะสมได้เลยเจ้าสาว request บอกว่าขอเป็นเขาเรียกหม้อแกงหน้าหม้อแกง ของหวานที่เจ้าสาวชอบมาก ขอข้าวเหนียวด้วยจะได้อยู่ท้อง เพื่อนๆก็แกล้งใหญ่เลย ป้อนข้าวเหนียว เอ๊ะ น้ำพริกน้อยใจหรือเปล่าเนี่ย เจ้าสาวหยิบนิดนึง ส่งเอง ส่งเอง หยอกล้อซึ่งกันและกัน ลำดับต่อจากนั้นทั้งคู่เองจะได้ดื่มน้ำค่ะ เป็นกุศโลบายแห่งความยากว่าน้ำเองจะทานได้อย่างไร เจ้าบ่าวจะทานน้ำอย่างไรไม่ให้น้ำเองหก ขอเป็นเจ้าบ่าวทำหน้าที่เป็นผู้นำนะคะ เชิญค่ะ เจ้าสาวจะทำอย่างไร น้ำหกขึ้นมา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ บรรจงนะคะ จิบน้ำ เจ้าบ่าวขอดื่มก่อนเลยละกัน หมดแก้ว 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 ไม่ใช่เบียร์ ไม่ใช่เบียร์ ดูแลซึ่งกันและกัน คู่บ่าวสาวรู้บุญคุณข้าวปลาอาหาร ช่วยกันเก็บภาชนะ หลังจากนี้เราจะนะคะ มีเวลาก็จะนะคะ นั่งล้อมวงทานอาหารแบบนี้กัน ใช้คำว่าครอบครัวอยู่ดูแลซึ่งกันและกัน ถ้วยข้าว แล้วก็ปิดลงไป เรียบร้อย เสียงปรบมือด้วยค่ะ เจ้าสาวเขาจ่ายค่ากับข้าวแล้วเป็นสิทธิ์ของเจ้าสาว เพราะเจ้าสาวคือเจ้าบ้านและเจ้าภาพสามารถเก็บได้